พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่พ่อใหญ่ตุ่ยล่ะคิดยากพี่น้องคิดยากหาแนวกินบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินดอก แต่ว่าพันนั่งไปนั่งมาพันคิดได้พี่น้องว่าพ่อใหญ่ตุ่ยล่ะ ได้ต้มดอกจอกหรือว่าเคียงในงัวไว้ตู้เย็นพอดี พอดีพี่น้อง ก็คิดไปว่าสิเฮ็ดเมนูหยังดีต้มไว้เปื่อยๆแล้วก็เลยคิดได้พี่น้องว่าสิเอามาเป็นลาบเนาะ ลาบดอกจอก หรือว่าก้อยดอกจอกนั่นเองพี่น้อง ก้อย ดอกจอกเอามาแปลกก็ เฮาก็ได้มาทำการหั่นๆก่อนเนาะพี่น้องหั่นๆซอยๆๆๆเป็นชิ้นๆ ก็สำหรับเมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากบ่ใช้เครื่องปรุงก็เป็นเครื่องปรุงที่ว่า เฮ็ดเครื่องปรุงก้อยลาบเฮานี่ล่ะพี่น้องง่ายๆง่ายๆแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ได้จาก หั่นดอกจอกเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิได้มาเตรียมหอม หรือว่าใบมะกรูดนั่นเองพี่น้องเตรียมไว้แต่ เอามาใส่ เอาง่ายๆ หาอัน แนวกินยาก แต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย คักอีหลี ได้มาทำการหั่นๆๆๆพี่น้องเมนูนี้ก็ง่ายๆแต่ว่าเฮ็ดแล้วๆก็สิแซ่บแซ่บมากๆเด้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับ ลาบก้อย ทีนี้พอเฮาเตรียมหั่นต้นหอมต้นหยังแล้วก็ มาเตรียมไว้ ปาดบักนาวไว้พี่น้องปาดบักนาวเอาเม็ดตัวหยังไว้ว่าไว้แต่เตรียมการบีบใส่เนาะง่ายๆนี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นอันว่าใส่ข้าวคั่วพริกป่นผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่บ่มักเผ็ดก็ใส่ประมาณนี้เนาะ ก็ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องข้าวคั่วหัวหอมเฮาธรรมดานี่ล่ะง่ายๆง่ายๆเมนูบ้านๆธรรมดา ง่ายๆบีบบักนาวบีบหยังใส่ข้าวคั่วใส่แล้วก็ หอมกลุ่มตัวคนๆๆเมนูนี้ มันขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากอิหยังดอกขั้นตอนน้อยเดียวพี่น้อง ง่าย หลังจากที่เฮาคนๆๆๆไปแล้วก็เตรียมบีบมะนาวแล้วก็ซิมเบิ่งหน่อยหนึ่ง ใส่หอมเลยพี่น้องเอ้ย หอมใส่ก็คนๆโคเล่โคเล่โคเล่ นั่นง่ายนิดเดียวเราก็ซิมเบิ่ง ง่ายแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วพร้อมที่สิเสิร์ฟแล้วแล้วแรกเฮาก็ไปที่นี่ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ไปเก็บผักแกล้มเนาะในกับแกล้มเนาะพี่น้องถ้าหากลาบก้อยนี่ขาดบ่ได้นั่นก็คือหาผักนะพี่น้องผักสดๆสดๆที่พ่อใหญ่ตุ่ย ปลูกใส่กระถางไว้ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเก็บเอาอย่างเล็กๆน้อยๆเอาแต่แค่เฮาพอกิน กันเก็บหลายๆก็สิเหลือไปอีกเสียดายของเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายของเฮาก็ปลูกไว้ไปก็เก็บกิน เทื่อนั้นเทื่อนี้ หลายๆ เทื่อ เอาอย่างละเล็กละน้อย สิบ่ว่าหอมบัวหรือว่าเป็น อันนี้ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้น ผักแป้นน้อย เก็บกินเรื่อยๆ ปลูกไว้ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาเก็บเอาผักหนอก หรือว่าใบบัวบกนั่นเอง เอาไว้ถ้าไปกับแกล้มเนาะ แกล้มลาบแกล้มหยังเฮาธรรมดานะ ง่ายๆ พี่น้องมา ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานแหน่เด้อพี่น้อง